บริสุทธิ์ทรงศีลเหลื่อมใส เลี้ยวหนีไกลหนทางสู่อบาย
สวมบทบาทนางรำด้วยตัวเองค่ะ จัดเสื้อผ้าหน้าผมมาเต็มเพราะสำหรับแคนดี้รากแก่นทายาทราชินีหมอลำบานเย็นรากแก่นแล้วบอกเลยว่านี่เป็นพิธีไหว้ครูและทำบุญที่สำคัญสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ นอกจากจะจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ห้าแล้ว ปีนี้ยังพิเศษตรงที่เป็นการไหว้ครูขอพรสำหรับแผนการทำงานในปีนี้ด้วย เพราะหลังจากเจอโควิด สิบเก้า กันมานาน แถมก่อนหน้านี้แม่บานเย็นก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แต่ปีนี้แต่ปีนี้พักฟื้นฟิตร่างกายมาเต็มที่พร้อมกลับมารับงานแล้ว
ทุกนามทุกกายสังขารจงสถิตดำรงมั่นคงตลอดปีตลอดไปตลอดกาลนานเทอญ
โดยเฉพาะคอนเสิร์ตที่เริ่มมีคิวงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งคนที่ดีใจที่สุดก็คือคุณแม่นั่นเองบ่นบอกว่าคิดถึงการร้องเพลงการขึ้นเวทีมานาน ได้แต่ร้องเล่นๆอยู่ใน ติ๊กต็อก ตลอดนะคะ แต่พี่แคนดี้บอกว่าก็ยังมีข้อจำกัดในการเลือกรับงานอยู่ดี ถ้าเป็นงานกลางแจ้งก็อาจจะต้องเลี่ยงหน่อยเพราะปีนี้แม่บานเย็นก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
ตั้งใจประกอบปีเพื่อให้เข้าสู่กองผลพิธีในพิธีมหามสาปุจบทโดยเมตตา
จะให้ทำการแสดงแบบโดนลมโดนแดดเยอะๆ
ณเมตตาบารมีเจ้าจะต้องประกอบองค์การเทวะใดๆเวสรุเทวานะมามิวิษณุกรรม
ไม่ไหวเหมือนแต่ก่อนนะคะ
เราคำนึงถึงสุขภาพคุณแม่ต่อให้คุณแม่ฟิตขนาดไหนหมายถึงจิตใจเนาะเพราะแกแบบเราเราทำให้แกรู้สึกเหมือนแกกลับมาสาวอีกครั้งหนึ่ง แต่ลึกๆจริง ๆ ค่ะ คุณแม่เนี่ยไปหนึ่งงานพักหนึ่งอาทิตย์ เราก็ต้องคอยคอยระวังให้คุณแม่นิดนึงไม่ไม่อยากให้ท่าน ล้มป่วยไปอีกอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพูดเสมอว่าเขานึกว่าจะไม่มีใครอยากดูเขาแล้ว น้อยใจแอบนอย เพราะว่าจริงๆเราบอกว่าไม่ได้เป็นเพราะไม่มีใครอยากดูแต่เป็นเพราะช่วงโควิดที่ผ่านมา เท่านั้นเองอะไรเงี้ยค่ะ พอเริ่มมีงานติดต่อเข้ามาท่านก็แบบดีใจ
พระสัตรูวินาศสันติประสยามิโส
เตรียมกลับมาขึ้นคอนคอนเสิร์ตทั้งทีนะคะ
โร
งานเพลงก็ต้องเตรียมให้พร้อมอยู่แล้ว ตอนนี้กำลังทำเพลงกันอยู่ค่ะ ทั้งเพลงของพี่แคนดี้และเพลงของแม่บานเย็นด้วย
น้อมองค์กราบ
คอนเฟิร์มเลยว่าแฟนๆได้ฟังกันบนเวทีเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ส่วนงานของพี่แคนดี้เองปีนี้นอกจากมีเพลงใหม่แล้วก็ยังมีงานแสดงภาพยนตร์เข้ามาด้วยกันอีกสองเรื่องนะคะ เลยมีแบ่งเวลาไปเรียนการแสดงเพิ่มด้วย ซึ่งแม้จะทำให้ตารางชีวิตยุ่งขึ้น เพราะว่าก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวด้วย แต่ที่ตัดสินใจรับเพราะอยากท้าทายความสามารถของตัวเอง แล้วก็เก็บประสบการณ์การทำงานให้หลากหลายมากขึ้นค่ะ